หัวปลาปะ
ไม่เอามันก็ลื่นๆอ่ะ
เลื่อมๆอ่ะ
เอ๊ะลูบหัวลูบหัว
นั่นนั่นนั่น โอ้โห
น้องปลาลูบหัว
อือหือ
<laughs>
มันจะกัดนิ้วเราเนี่ย
ใส่ดีๆสิมันจะงับนิ้วไปอีกโอ้ กลายเป็นแผลต้องไปหาหมอกันอีก
เอ้ยไม่ให้จับไม่ให้จับเออ เนี่ยจับได้ไหม เนี่ยโอ้ย
โอ้โห
ป้อนเข้าปากได้ไหม โอ้ย เกือบงับนิ้วแล้วโอ้ยจุ๊บกันแล้ว
อื้อหือ มันมีปลาล่อคนมาเล่นมาเที่ยวนี่เอง ธุรกิจฉลาดมาก
แล้วนี่นี่นี่อ่ะโอ้ยอ้าดูดนิ้ว
เนี่ยโดนดูดเหรอ
เออมันมาจุ๊บนิ้ว
ๆจวนแล้วจวนแล้ว
อันนี้หัวเสีย
เออเป็นแผล มันกัดกันอะไร
เนี่ยหัว
ใช่
ตัวนั้นก็เป็นแผลนะ
เออแสดงว่ามันนั่นมันเป็นแผล โอ้โหกระจาย
อ๋อ
น้ำกระจาย
เป็นแผลหน้าตัวนั้นก็เป็นนะที่หลัง เต็มเลยอะน้องต้นเหลืองนั่นก็เป็นแผลนะแดง
เป็นแผลนะ
โอ้ยเริ่ม สะบัดแม่ โอ้ย เป็นอะไรกันตรงนี้เนี่ย
โอ้โห ด้านดูนั่น แย่งกันเลยอ่ะ
ให้กระจายกระจายดิ
เหวี่ยงไปข้างหลังบ้างเลยตัวเล็กอยู่ข้างหลังเข้าไม่ได้เลยตัวเล็กก็อด อืม นั่นนั่น
ปลามีปลา
อยากรู้ ขึ้นมา
เป็นปลาอย่างอื่น
อันนี้น่าจะได้กินกันแบบหลากหลาย เก็บไว้เดี๋ยว
น้องกิน
อะไรนะฟองอะไรลงไปในกระเป๋า น้องกินไปแล้วนะข้าวมา
เอออะไรนะฝาอะไรนะ
เอาที่หยิบขึ้นมาดิ
อุ้ยนั่นน้องกินเข้าไปแล้วนั่นคายออกมาแล้ว
นี่ระวังนะจะตกน้ำ หยิบช้อนมาหยิบช้อน
หลอดด้วยนะ
เออ ช่วยเขา
ฝาอะไรก็ไม่รู้
เอาไปเก็บไปทิ้งถังขยะกี้ถือฝาไป
เดี๋ยวเขาถือไปเองใช่ไหมเขาว่าไว้ก็ ใครกินเนี่ย
ไม่รู้มันคงร่วงไปอ่ะ แล้วเขาก็เอากลับไม่ได้
ลูกหาปลา
อือหือ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ป้อนใส่ปาก กูพี่เคยเห็นอย่างไร เลี้ยงเนี่ย ไม่เคยอ่ะ เออ ป้อนใส่เลย
ค่ะ
เออ อยู่ปุ๊บ